สวัสดีครับผมครองยศนะครับเป็นผู้จัดการโรงแรม dusitD2 หัวหินครับผม โรงแรม dusitD2 หัวหินเนี่ยเป็นโรงแรมที่สร้างขึ้นมาโดยเน้นดีไซน์นะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะมีการนำดอกไม้นะครับมาเป็นคอนเซปต์นะครับในการก่อสร้างโรงแรมนะครับเป็นโรงแรมที่เน้นอุปกรณ์การเครื่องใช้ต่างๆนะครับภายในโรงแรมเนี่ยอย่างพิถีพิถันแล้วก็ใช้วัสดุที่มีคุณภาพนะครับรวมถึงมีการใช้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ของแขกผู้เข้าพักครับ แบรนด์ behouse เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในตลาดมานานนะครับซึ่งก็มีคุณภาพที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้เราก็มีกระบวนการในการคัดเลือกจากการเช็ค reference ต่างๆนะครับจากผู้ประกอบการนะครับรวมถึง the industry ด้วยนะครับว่าแบรนด์ behouse เนี่ยเป็นของที่มีคุณภาพนะครับก่อนที่เราจะเลือกที่จะมาใช้กับโรงแรมของเราครับหลักๆเนี่ยของที่เราใช้นะครับของแบรนด์ behouse เนี่ยจะเป็นพวกผ้าแล้วก็ลินินชุดเครื่องนอนนะครับที่มีในห้องพักแขกทั้งหมดนะครับทั้งในส่วนของผ้าปูที่นอนนะครับปลอกหมอนนะครับผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดมือนะครับหรือแม้กระทั่งผ้าเช็ดเท้านะครับแล้วก็อุปกรณ์สำหรับเด็กนะครับ bathrobe slipper นะครับผ้าเช็ดปากของห้องอาหาร ครับก็ใช้แทบจะทั้งหมดนะครับถ้าเป็นในส่วนของผ้าลินินที่ใช้บริการแขกภายในโรงแรมของเราครับหลักๆเนี่ยทางโรงแรมเราให้ความสำคัญนะครับในส่วนของความพึงพอใจของลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับจากที่เราได้ตรวจสอบมาเนี่ยทั้งในส่วนของรีวิวต่างๆนะครับในโลกออนไลน์หรือแม้กระทั่ง guest feedback ที่เราได้รับจากลูกค้านะครับลูกค้ามีความพึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับในคุณภาพของสินค้าของ behouse ที่เราเลือกใช้นะครับภายในโรงแรมนี้สัมผัสในส่วนของผ้าปูที่นอนนะครับในส่วนของหมอนเนี่ยให้ความรู้สึกสบายนะครับไม่อึดอัดแล้วก็นุ่มลื่น นะฮะแล้วก็ผ้าเช็ดตัวต่างๆสามารถซับน้ำนะครับแล้วก็มี texture ที่ดีนะครับไม่แข็งจนเกินไปไม่กระด้างจนเกินไปให้ความสัมผัสที่นุ่มนวลนะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในความรู้สึกของลูกค้าเวลาที่มาพักผ่อนกับเราครับ คือแบรนด์ behouse เนี่ยจากที่เราได้ใช้มานะครับต้องยอมรับว่าเป็นแบรนด์ที่มีสินค้าซึ่งมีคุณภาพที่ดีนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการ support มีการบริการหลังการขายนะครับมีการติดตามความพึงพอใจของเรานะครับเป็นอย่างดีแล้วก็เวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือคำแนะนำในการดูแลสินค้านะครับในการ สั่งสินค้าเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะ support เราได้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึงมีราคาของสินค้าซึ่งเหมาะสมนะครับกับคุณภาพที่ได้รับ
สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ ทัศนัยเชื้อเอมค่ะ ตำแหน่ง Housekeeper อยู่โรงแรม dusitD2 หัวหินค่ะ สินค้า behouse ที่เราเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นชุดหมอนเครื่องนอนนะคะ พวก ผ้าเช็ดตัวในห้องน้ำถังขยะกล่องกระดาษทิชชู่สำหรับลูกค้าในห้องพักแขกค่ะ ก็มีลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่คอมเมนต์ว่าอยากจะได้หมอน อยากกลับไปใช้ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะติดต่อขอซื้ออย่างผ้าเช็ดตัวลูกค้าบอกหนาแล้วก็นุ่มมากอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแนะนำว่าให้ไปซื้อที่ไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของมาจากบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลง่ายคงทนค่ะ สินค้าจะมีอย่างผ้าเช็ดตัวก็จะหนาและนุ่มอย่างเงี้ยค่ะแนะนำสินค้าของ behouse นะคะ เช่นชุดเครื่องนอนอย่างเงี้ยค่ะ จะมีคุณภาพที่ดีใช้งานได้นานแล้วก็คงทน แล้วก็นุ่มสบายนะคะ ถ้าลูกค้าบางท่านสนใจอยากจะใช้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำค่ะ